สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัด นะ ที่ว่าการอำเภอโพนทองนะครับ เป็นตลาดนัดวันเสาร์นะครับ ตลาดนัดใหญ่มากนะครับ พอดีพาลูกมาหาหมอนะครับ หมอนัด เดี๋ยวรอพอแป๊บนึงพ่อไปถ่ายไปดู เดี๋ยวผมพาไปชม ร้านน้ำอ้อยนะครับ ไปทักทายพี่โก้ก่อน เป็นคุณครูนะครับ ครูโก้ รถก็จะถอย
อ้าวมาที่นี่
สวัสดีครับพี่
จอดอยู่ตรงไหนเลยเนี่ย
ไม่ได้ผมมาพาลูกมาหาหมอ
บ่
ครับหมอนัด
ลูกเป็นอะไร
ถ่ายไม่หยุด
เนี่ยเนี่ยเราก็ปลูกหลายเนี่ยอยู่
ถ่ายไม่หยุด
โพไส้ ไปได้ละ
ส <laughs> วัสดีครับ
เราปลูกหลาย
โอ้วันนี้เอาเครื่องมาด้วย
เครื่องมาด้วยวันนี้
นี่เครื่องมาด้วย สวยงาม สวยงาม
มีมีพันธุ์ขายบ่ครับ
ไม่ละ พันพันพันพี่มันอยากได้พันเอาจัดให้
มีพันธุ์อ้อยขายบ่ผมอยากได้
เอาหลายไหม
หลาย
เอา
หลายหรือบ่หลายนี่เบิ่งจังไดประมาณไร่หนึงนี่มันได้จัก
เอาแค่ไหน
หลายบ่ บ่เคยปลูกก็เลย
ปลูกอะไร
เดาบ่ถูกว่าจักหลายบ่หลาย
จะปลูกแบบ น้าจะปลูกแบบอ้อยไร่หรือว่าจะปลูกแบบเป็นหลุม มีระบบน้ำ
ก็ อ้อยคั้นน้ำนี่แหละแต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดเป็นหลุมหรือเป็นอะไรถ้ามันหลายเป็นหลุมสิไหวบ่
ถ้า
<laughs> มันก็สิบ่ได้
ตอนนี้ตอนนี้มันเป็นหน้าแล้ง ถ้าปลูกตอนนี้ก็คือต้องมีระบบน้ำไม่งั้นก็ต้องหาน้ำไปตักรถอย่างเงี้ย แต่ถ้าแต่ถ้าปลูกแบบอ้อยไร่เราไม่ต้องรดน้ำเราก็ทำร่องปลูกแบบอ้อยไร่เลย
อ๋อ ก็
มันก็
ก็น้ำก็มี หนองล่ะสูบใส่เป็นครั้งคราวเอา เอาเอาบ่ได้
จะปลูกเป็นแปลงหรือจะปลูกเป็นตามรอบสระรอบบ่อรอบ <laughs> อ๋อปลูกเป็นแปลงเลยอ๋อครับ
อ๋อปลูกเป็นแปลงเลยครับ ทุ่งนาไร่นาเลย
ไร่หนึ่งเหรอ
ครับประมาณนั้นครับ
ไร่หนึ่งนะครับ พันน่ะมี
แล้วแล้วแล้วมันปลูก ปลูกจังใดอะหมายความว่า ทยอยปลูกหรือว่าไร่หนึงนี่มันสิหลายบ่
เยอะ เยอะ ผมว่าเยอะนะ เดือนละ เดือนละงานก็ได้ <laughs> ทยอยเป็นเดือนละงาน
เออ
สองเดือนงานหนึ่งก็ได้ แบบนี้ก็ได้ครับ
ปลูกเป็นงานก็ได้เป็นช่วงครับ
ที่ชื่อว่าจังไดก่อน
ผมเหรอครับ
ครับ
ชื่อทอนครับ
Chalotorn เนี่ยมันบอก
ใช่ครับ
อ๋อ
อ๋อดู YouTube ผมด้วยเหรอ
อ่าผมเปิดเบิ่งหาหาอ้อยในโพนทองนะเออที่ว่าอยู่ใน
อ๋อครับครับครับ
จัดเลยของ
โพนทอง
อ๋อครับ
ของของพี่แกปลูกเยอะ
อ่า
เป็นพันแล้ว
ผมไปเบิ่งอยู่ไอ้นั่นบ้านนั่นเขาเขาเจ้าขายให้ผม เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าจะไปซื้อเนี่ย แบบว่า ไปซื้อน้ำกันไปอย่าง สิไปเอาอ้อยอีกย่ำใดครับ สิไปซื้ออ้อยอีกย่ำใด
อ้อยเอามาคั้นเหรอครับ
ครับ
ตอนนี้อ้อยเอามาคั้น ตอนนี้ผมตัดที่คันนาที่ของคนที่รู้จักกันในหมู่บ้านอยู่ แต่ว่า แต่ว่าถ้ามันหมดแล้วเนี่ยผมต้องไปหาสวนอื่นละเพราะตอนนี้อ้อยสวนประจำผมมันหมดพอดี ผมว่าจะมาเอาแถวนี้แหละแถวโพนทองนี่แหละ มาหาตัดมาหาซื้อแถวโพนทองนี่แหละ
เออผมมาอ่าซื้อมาโลจักบาท
ผมซื้อน่ะ ของสวนพี่หน่อยนะโลละห้าบาทแต่ตัดที่ในหมู่บ้านผมเนี่ยผมซื้อโลละสามบาท
อ่าผมว่าที่อยากไปซื้อน้ำอ่ะอยากไปน้ำอ่ะหมายว่า
อ่า
ซื้อหารกันเพราะว่าเพราะว่าคนคนขายอ่ะ เขาตัดจังเห็นว่าเหลือปลายนะผมอยากได้แต่ปลายมัน
อ๋อ
อ่าถ้าสมมติว่าซื้อห้าบาทเจ็ดบาทเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ ก็หารกันเลยคุณก็เอา หัวคันผมจะเอาแต่ปลายมันนะ
<laughs> ปลายมันนี่ปลายมันนี่ดีมากเลยนะครับ
อ่า
ปลายมันเนี่ยเป็นส่วนที่ดีมากสำหรับการปลูกเลย
เพราะว่าผมไม่อยากได้เบิดอยากได้ ซื้อมาเป็นล่ำเบิดถ้าผมจะเอาพันผมต้องการแต่ปลายเขาบ่ขายแต่ปลายให้เนาะ
เอา เอาแมนครับเอาค่าครึ่งครึ่งครึ่งขึ้น
อ่ะ
แต
ไป
เขาก็เลยตัดให้เบิดตัดให้เบิดข้างล่างมันใส่หัวได้
่
แมนข้างล่างกับมัน
แต่สวนพี่หน่อยอ่ะ ที่ผมไปเอาอยู่เสภูมิอ่ะเอาแต่เพาะคั้นอย่างเดียวปลายแกเอาไว้แกเอาไว้ปลูกต่อ
อ่าอ่าผมไปเอามาแล้ว
ใช่ไหมฮะ
อ่าผมไปเอามาแล้วผมว่ามันน่าจะได้ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งละมันเบากว่ามันแต่เผอิญว่ามันไว้โดนมันเหี่ยวมัน
อ่า
นะครับ
ถ้าถ้า
เขายังไม่ทันปลูก
ถ้าตัดแล้ว ถ้าเอาปลายออกเนี่ยจะเหี่ยวเร็วมาก
อ่า
อ่าใช่ครับแต่ถ้าเอาปลายไว้
แต่ทีนี้เขาขายให้ผมก็เจ็ดบาทอ่ะโอ้ยไอ้นี่คุณก็ขายเจ็ดบาทไอ้นี่คุณก็ขายเจ็ดบาทตายแล้วเธอล้มแล้วเป็นสิบสี่บาทตายถ้าอย่างนั้นถ้ามีใครไปซื้อเนี่ยไปไปพร้อมกันเลยหารกันเลยถ้าเขาขายเจ็ดบาทผมซื้อสามบาทคุณก็เอาคนไป
<laughs>
เราก็ซื้อถูก
แต่ตอนเนี้ย
ก็วินวินนะ
อ้อยแกยังยังไม่ยังไม่โตมันมันเป็นมันตอนนี้มันมีแต่อ้อยพันธุ์อ้อยสำหรับคั้นน้ำยังยังไม่ถึงเดือน
น้ำอ้อยครับคุณตา
ยังไม่ถึงเกณฑ์ นี่
มามาเยอะ
ดูบรรยากาศหน้าร้านนะครับหน้าร้านของคูโก้นะครับ <laughs> ไม่ได้ขายเป็นเดือนแล้วมั้ง <laughs> สองเดือน <laughs> สอง
โอ้สองเดือนละพี่ เพิ่งมานี่ <laughs> มาวันนั้นก็
นี่
มาเออมาที่วันเจอกันนะวันนี้วันที่สองสองวันที่สอง
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปทำคลิปหน้าปกมา เนี่ยเปิดท้ายสี่ประตูนะครับเนี่ย ครบคันมีชันอ้อยวาง นี่เป็น
อ๋ออันนี้ไม่ได้ปอกเปลือกแล้วบอก
ชันอ้อยที่
บอครับผมคัดขอตาขูดขอตาก็เอาเลย
คันทั้งเปลือก
อ๋อ
มาทั้งเกลือเลย
อ่าน้ำจะเขียวนี่น้ำสวยๆเลยนะน้ำจะ คลอโรฟิลเยอะนะคลอโรฟิลเยอะหอม
คอลลาเจนเยอะ
หอมขึ้นจมูก ผมก็แบบนี้แหละ <laughs> ผมขี้เกียจปอก ลูกค้าก็ชอบกินแบบนี้แหละมันหอมดี นี่ครับดูหน้าร้านนะครับการจัดแต่งหน้าร้าน นิ้งกับปิ้งน้ำอ้อยคั้นสด
อ่า ขอเบอร์โทรไว้ได้บ่เดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนมันก่อน
ได้ครับได้เบอร์ผมเอามีโทรศัพท์มาไหมครับ เมมเบอร์ผมไปเนี่ย
ลูกสาวลูกเป็นอะไรพี่
ฮะ
ไข้
ลูกชายไปถ่ายถ่ายบ่อย แต่ว่า แต่ว่าหมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อไปตอนนี้ก็ถ่ายปกติแล้ว ศูนย์แปดหกครับ ศูนย์แปดหก สามหนึ่งห้า สองหนึ่งสี่ห้าครับ พอดี หาหมอประกาศนี่แหละ แล้วก็มาจอดเอ้าพี่ก็มาขายเนี่ยผมก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายคลิปสักแป๊บหนึ่งแฟนผมไปซื้อกับข้าวเมื่อกี้ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
ขายวาน
วันนี้เดี๋ยวเข้าสวนต่อวันนี้เข้าสวน
อ๋อขายวานนี้ไม่หมดก็เลยออกมาให้มันหมด <laughs> เหลือ
เมื่อวานเมื่อวานอ๋อเมื่อวานมาหยุดเนาะพี่ไปขายอยู่ไหน
เอาเมื่อวานอยู่อำเภออยู่บ้านนั่นแหละอยู่บัวขาวอ่ะ
อ๋อ เป็นปีแรกที่วันวันตรุษจีนประเทศไทยหยุดราชการ
สุดยอดไม่ธรรมดา
<laughs> เป็นวันแรก ลุงตู่เอาใจเจ้าสัวนะดูลุงตู่ นี่ครับการจัดร้านของพี่โก้นะครับ นี่มีป้าย ผมจะอ่ะเดี๋ยวรีวิวรีวิวทีละอย่างแล้วกัน อ่ะก็จะมี อันนี้ลูกสาวใช่ไหมครับ
ได้ยังลูก
อู้น่ารักจังเลย
ได้ไหม
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยครับครับ ไม่ยิ้มเลยไม่ยิ้มเลย อันนี้ชานอ้อยนะฮะ ก็ก็คั้นเหมือนของผมนะครับก็คือไม่ปอกเปลือกนะก็เลาะเฉพาะคอตาออกแล้วก็เอามาวางนี่วางโชว์ ให้เห็นหน้าร้านนะครับ อันนี้เป็นเครื่องคั้น เครื่องคั้นสองระบบนะครับราคา อันนี้ใช่ร้านราชาพาวเวอร์ทูนไหมพี่ที่มา
ไม่ผมสั่งมาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น มันมีมันมีคนมาโทรมาโทรโทรมาคุยกับผมว่าราชาพาวเวอร์ทูนอ่ะทำของให้ไม่ทันของหมด
อ๋อใช่โอ้ยคนขาย
สั่งไปตั้งหลายร้อยเครื่องเนี่ยเขาบอกโอ้โหไม่ทันของหมดเลยไม่ทันไม่ทัน สองระบบนะครับนี่บอกสองระบบความสูงก็น่าจะ อ่าอันนี้เป็นเป็นแผ่นด้านล่างอ๋ออันนี้เป็นกล่องคอนเทนเนอร์ ความสูงน่าจะห้าสิบเซน ห้าสิบเซนนะครับความกว้างก็น่าจะฟุต ฟุตหน่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีกล่องที่เป็นตัวแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ออกนอกสถานที่ได้นะครับ อันนี้แกก็จัดหน้าร้านมีป้ายอยู่หน้าด้านหน้านะครับน้ำอ้อยสด
กำลังออกแบบใหม่อยู่
เอาแบบใหม่ใช่ไหม
ว่าจะออกแบบ
ป้ายนี้ถ้าจะเลบอกผมนะถ้าจะเลหลังบอกผมนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเบอร์โทร <laughs> ผมไม่ทำป้ายเลย
ทำทำเป็นกล่องฟางอะเอาเป็นเหล็ก ฟางมัน
ผมยังไม่มีป้ายผมเน้น เน้นไอ้ชานอ้อยกองลกๆหน่อยใครก็รู้เป็นร้านอ้อยก็พอแล้ว ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำก็เลยไม่ค่อยทำป้าย นิ้งกับปิงน้ำอ้อยคั้นสดนะครับ อันนี้คือป้ายนะเอาเป็นไอเดียได้นะครับเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ลักษณะป้าย ป้าย หน้าร้านนะครับ ป้ายหน้าร้าน โทนสีนะโทนสีใช้เป็นเหลืองเขียว นะเหลืองเขียวแล้วก็มี แดงอมชมพูตัดตรงนี้นะครับ
ถูกไหมครับ
โทนสีก็ดูสดชื่นนะครับโทนสีเนี่ยโทนสีนี้มันจะดูสดชื่นดีเห็นนะฮะ
เอามา
เหลืองเขียวมีแดงตัดเข้าไป
ว่ามันสิขึ้นหรือบ่
อ่าอักษรที่ใช้เป็นอย่างคำว่าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ใช้สีน้ำเงินขอบขาว ก็เด่นดีนะฮะดีนะฮะ ขอบขาวสีขาวก็จะตัดกับสีเขียว
เพราะว่ามันหลายหลาย
พอได้ฮะพอได้เจ๋วเลยนะครับ
ตอนแรก
แล้วก็มีร่มเล็กๆอันนี้ นี่
พอตอนอากาศ
เดี๋ยวไปดูวิธีการมัดก่อนแกมัดยังไงให้มันอยู่
มันบ่ไหวเอามาใจหาที่หลุม
อ๋อมีตรงนี้
หลุมละสี่ สามสี่คอ
อันนี้มีเสาปูน นี่อ๋อมันถึงอยู่ผมก็พี่มัดยังไงให้มันอยู่อ๋อนี่เป็นเทคนิคนะครับนี่ก็คือมัดตรงนี้แล้วก็
ง่ายๆพี่ง่ายๆง่ายๆต้องเลย
เสาปูนตรงนี้ เนี่ยสี่ประตูก็ขายได้นะครับนี่เห็นไหมขายของจัดพื้นที่ได้ลงตัวมากครับดูดิฮะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเลย
นี่ทั้งของกู้ภัยอะไรพี่
ฮะ
นี่ทั้งของกู้ภัยกล่องไอ้ของกู้ภัยทั้งหมดเลยอุปกรณ์กู้ภัย
ครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นแปดสิบลิตร
มีแต่ถังน้ำแข็ง
แปดสิบลิตรประมาณแปดสิบลิตรอันนี้ถังน้ำแข็งแปดสิบลิตรนะครับ
ครับ
เป็นถังที่ไม่ที่ไม่ได้ซื้อนะครับนี่
ไปซื้อครับเอาของบริษัทเลยครับ
อ่ามาจากของโรงน้ำแข็งเลย ไม่ต้องซื้อถังน้ำแข็งนะครับทุกคนไม่ต้องซื้อถังน้ำแข็งไปหาโรงน้ำแข็งแล้วเขาจะมีถังให้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาส่งทุกวันนะครับไม่ต้องไปเสียเงินซื้อถ้าแปดสิบลิตรเนี่ยก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สองพัน สองพันสี่ร้อย ประมาณนี้แหละราคาประมาณนี้นะครับ
นี่ครับพ่อ มาซื้อของบ่ครับ โอ้ยเพิ่งออกครับอากาศเย็นเพิ่งออกมานี่ละ มาเอารองเท้าอ่ะ
ครับเอารองเท้า
อ๋อ
ที่เขาขายเกือบ
แกทำกู้ภัยด้วยนะครับพี่พี่โก้แกทำกู้ภัยด้วยเป็นครูนะครับเป็นครู
ครับ
นี่รีวิวรถนะครับ ดุดันครับรถแกค่อนข้างดุดันนะครับ จะพยายามไม่ถ่ายเห็นป้ายทะเบียน <laughs> นี่ครับฟอร์ด เป็นครูด้วยนะครับแล้วก็ตอนกลางคืนบางทีก็ไป standby standby เป็นกู้ภัยนะครับ มิตรภาพ ขายน้ำอ้อยนะครับ
เสียเนี่ยแค่มาออกเนี่ยกับนี่
แต่ตอนนี้ว่างไปแล้วแต่ต้นเดือนยังมันถึงมันจักมือมันออก แห้งนอน
นี่ก็จะมีถุงใส่นะมีถุงมีแก้วมี
โอ้ย บ่โดนนะ
แต่แล้วคิดว่ามันเลิก
อะไรใส่
แต่ญาติมันเสียเพิ่นคนนี้ ญาติมันเลิกญาติมันบ่พอ
บ่เสียแห้งเลิกแห้งดีเด้แห้งเลิกแห้งดีแห้ง
มันซุ่มเลย
บริการ
พี่โก้ในกล่องอะไรเนี่ย
กล่องใส่น้ำอ้อยอะครับ
อ๋อ
ใช่
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตดูเป็น ใส่ อ๋อนี่ฟิตไว้ รีวิวรีวิวขวดหน่อยพี่ รีวิวขวดหน่อย ขวดหยดน้ำเออขวดหยดน้ำ
หยดน้ำสิบบาท
อันนี้สิบบาทนี่คือกี่ซีซีอะพี่ที่ใช้อันนี้สองร้อย
สองร้อยครับ สองร้อยซีซีอันนี้สี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อยอ๋อ ขวดเนี่ย ต้นทุนขวดต้นทุนขวด
ขวดละสองบาทของฟ้า
สองบาท พี่ซื้อที่ไหน
เนี่ยโรงงานอยู่ทางไปเสรภูมิเนี่ย แต่ขวดหยดน้ำเนี่ย
ต้นทุนสองบาทเลยใช่ไหม
แล้วขวดหยดน้ำเนี่ยไปเอากาฬสินธุ์
แถวกาฬสินธุ์ต้นทุนเท่าไหร่พี่ประมาณ
ก็ มัน มันสองร้อยขวดก็สองร้อยขวดสามร้อย สามร้อย
สองร้อยขวดสามร้อย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบขวด
อ๋อร้อยร้อยห้าสิบขวดสามร้อย
ร้อยห้าสิบขวดสามร้อย แต่อันนี้ก็สองร้อยขวดสี่ร้อยบาท
อืม
บริษัทอ่าขวดนี้อยู่นี่อยู่เลยไปอ่าทางไปเสรภูมิ
ต้นทุนสองบาทใช่ไหมตอนนี้ผมยังใช้ต้นทุนขวดขวดสี่ร้อยซีซีขวดยี่สิบบาทอะต้นทุนผมสองบาทกว่าไง ผมไปซื้ออยู่ร้าน ร้านสุพัชชัยในตัวเมืองร้อยเอ็ด
น้ำอ้อยครับ ขวด แก้วใหญ่หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวดูการขายนะครับการขาย
เอ็งถอยเลย
มันย้อนแสงไปไหม เดี๋ยวให้กล้องปรับแสง ลูกสะใภ้ไม่ยิ้มเลยอ่ะลูกสะใภ้อ่ะ
ยิ้มหน่อยลูก
<laughs> พี่สาวอีกคนนึงไปไหน
พี่สาวไม่มาไปเฝ้าน้อง
พี่สาวอีกคนนึงมีลูกสองคน วันนี้หนูมากับพ่อ หนูทอนตังเป็นหรือยัง <laughs> ลูกชายผม <laughs> ลูกชายผมทอนตังยังไม่เป็นเลยลูกชาย โอ้นี่ครับขวดจัมโบ้เลยนะครับน่าจะเป็นสามสิบสองออน ถึงไหมพี่
ใช่
สามสิบสองออนสามสิบสองออนนะฮะ แบบฝาแข็งด้วย โอ้น้ำใช้น้ำแข็งหลอดเล็ก
มันมันเหลือเมื่อวานเนี่ยก็เลย
ใช้น้ำแข็ง ใช้น้ำแข็งหลอดเล็กก็คือมันจะปริมาตรที่ใส่ไปเนี่ยมัน มันจะน้อยนะเพราะว่าช่องว่าง สำหรับพื้นที่ว่างสำหรับให้น้ำให้น้ำอ้อยลงไปในแก้วมันจะเยอะนะครับ นะแต่ถ้าเป็นน้ำแข็งบด อันเนี้ยน้ำอ้อยจะได้น้อยเพราะว่า เพราะว่าอ่าน้ำแข็งมันไปแทรก ปริมาตรในแก้วซะเยอะเลยนะครับ
หมดแล้วแล้วแต่มันสมบูรณ์เนี่ยบางบางอัน อันใหญ่ลำใหญ่สมบูรณ์ซ้ำแขนนี่มีเลย
ถ้าถ้าเป็นสามสิบสองออน ถ้าถ้าเป็นแก้วสามสิบสองออนใช้น้ำแข็งหลอดเล็กนี่ เติมน้ำอ้อยลงไปผมว่าน่าจะมากกว่าสี่ร้อยซีซี
พอดีครับ
สี่ร้อยซีซีพอดี
แต่ว่าแต่ว่าน้ำแข็งหลอดเนี่ยผมยังไม่ได้ลองแต่น้ำแข็งบดเนี่ยเป๊ะเลย
น้ำแข็งบดสี่ร้อยซีซีถ้าสามสิบสองออนนะพี่อืม
ครับ แต่น้ำแข็งหลอดยังไม่ได้ทดสอบเลยเดี๋ยวทดสอบอยู่
อืมครับ
มันจอดเอากับรถเมื่อวานน้ำแข็งบดไม่มีมีแต่หลอดเล็กกับหลอดใหญ่ก็เลยเอาเอาหลอด
<laughs> ตลาดเล็ก ตอนนี้น้ำแข็งแข่งกันสูงมากเลย โอ้
ก็เลยเอาหลอดเล็ก
ห้าหก ห้าหกเจ้าวิ่งผ่านหน้าบ้านน่ะ เอาเราเราเรานี่เราจะเลือกอะไรเจ้าเจ้าไหนแข่งกันหน้าดูเลย มันจะมีเจ้าใหม่ด้วยเอาถังน้ำแข็งใส่หลังรถมา
คนบ่ค่อยหลายเนาะมื้อนี้เนาะ เงียบเงียบ เงียบเงียบยังไงไม่รู้
พี่เดี๋ยวผมกลับก่อนแฟนโทรตามแล้วเนี่ย
โอเคครับ ครับครับครับโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
<laughs> เธอ โทรมาทีเดี๋ยวกลับมากินข้าว เจอกันใหม่นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้านนะครับนี่ฮะ นี่บรรยากาศหน้าร้านนะครับ ด้านในเป็นตลาดนะครับด้านในเป็นตลาดตลาดนัด เสวนาครับคุยเสวนาปลาปิ้งคุยไปเรื่อยเปื่อยกับแก เจอกันบ่อยมาก <laughs> เจอกันบ่อยมากเจอกันโดย ไม่ได้ไปขายน้ำอ้อยก็ขี่รถไปเจอไปจอดข้างกันก็เจอกันบ่อยมาก นี่ครับบรรยากาศร้านนะครับ อ่าผมกลับก่อน รถผมจอดตรงนี้ กลับมาแล้วครับขอโทษด้วยนะครับไปนานนะครับ
ไปเถอะลูกขี้มันตูดมันสิอันนี้
อ่า
มันแซ่
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ